เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเองเพื่อนๆมาดู อย่าหาทำ ถ้าเกิดแจ็คพอตเนี่ยครับหมาด เปลี่ยนเอง ไม่ออกนะเพื่อนๆนี่ สว่านเจาะ เห็นไหมเพื่อนๆสว่านเจาะก็แล้วนี่ สว่านเจาะก็ยังไม่ออกเพื่อน ใช้ควง หมุนก็ไม่ออก เจาะรูข้างล่าง บิดก็ไม่ออกเพื่อนๆ เอ้ย หนึ่งวันหนึ่งคืน ไม่ใช่รวมแล้วก็ใช้เวลามากมายครับเพื่อนเปี้ยนี่ข้ามวันแล้วเนี่ยวันที่สอง วันนี้เลยเพื่อนๆนี่ ไม่ออก ประแจจับแป๊บเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้ก็ซื้อมาเลยถ้าอยากจะออกแน่นอนบีบเข้าไปตัวนี้ปากเล็กไปหน่อย นี่ครับ เพื่อนๆต้องซื้อตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆบีบใช้บีบจับเอานี่มือเดียวนะครับอยู่ข้างล่าง นอนอยู่เลย ทำให้ดูยากหน่อย เพื่อนๆ เนี่ยบีบ มองเห็นไหมมองเห็นนะมองยากหน่อยนะ เนี่ยเป็นว่าผมบีบ แล้วก็หมุน โอ้กว่าจะออกเพื่อนๆแทบตาย เป็นประสบการณ์เพื่อนๆนี่กว่าจะออก แทบลากเลือดเลยต้องบอกยากมากๆตัวนี้ เอ้ย นี่ มีทั้งสว่าน ทั้งเจาะทั้งตอก แบบโซ่ก็ใช้ นี่ กรอง150กรองน้ำมันเครื่องนี่ซื้ออุปกรณ์อีก250ก็ไม่ออกเพื่อนๆ ไม่ออกนะเพื่อนๆ ตอกไม่ออก ใช้เชือกใช้สายพานไม่ออกเพื่อนๆอุปกรณ์ที่ดีที่สุดเพื่อนที่ออก คือนี่ ซื้อมาตัวนี้ไม่ผิดหวังไม่ต้องไปมองหาตัวไหนเพื่อนๆตัวนี้ชัวร์มือใหม่นี่ครั้งแรก เอาประสบการณ์แบบมือใหม่มาบอก เพื่อนๆคอม้าบอกเขาคอม้า ตัวนี้ไม่พอนะเพื่อนๆแบบ กำกึ่งมากต้องเอาเพื่อนๆต้องเอาตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้1/2เพื่อนๆต้องใช้ มากกว่านี้ ไม่รู้เขาว่าอะไรเอาปากใหญ่ๆเพื่อน แล้วก็จับบิดออกแน่นอน 1,000,000% เพื่อนๆตัวเดียวไม่ต้องไปซื้อบล็อกมาถอดนะเพื่อนๆมันไม่ออกถ้ามันแน่นๆนะ 1,000,000% เพื่อนๆ confirm ไปเอาประแจจับแป๊บตัวใหญ่หมดปัญหา ซื้อตัวเดียวใช้ได้ทั้งชาติ โอเคนะเพื่อนๆนี่กว่าจะออก เมื่อวานไม่ออก วันนี้มา นี่ครับ ก็สำเร็จนะครับเมื่อกี้ที่ตั้งต่อก็แล้วต่อไขควงเสียบเข้าไป2ตัว บิดไม่ออก นี่ ไขควงต่อเข้าไปแบบนี้เพื่อนๆ2ตัว เสียบเข้าไป2ตัวเพื่อนๆไม่ออก เนี่ยแบบนี้2ตัว แล้วก็บิดมันยังไม่ออกเลยเพื่อนๆมันจบที่ประแจคอม้าเพื่อนๆไปซื้อประแจคอม้า ย้ำนะครับประแจคอม้าบล็อกเบิกไม่ต้องซื้อมัน เพราะยังไงมันก็ไม่ออกถ้าจะแน่น Dmax นะครับสำหรับ Dmax ที่อยู่ข้างล่าง ถ้าประแจคอม้ามันเข้าได้เพื่อนไปซื้อประแจคอม้ามา 1,000,000% บีบยังไงก็ออกแน่นอน ไม่เสียตังค์ฟรีด้วยพวกบล็อกลูกถ้วย ถ้าเกิดช่างไขแน่นๆมาเพื่อน 1,000,000% ไม่ออก โอเคนะเพื่อนๆเอากว่าจะได้เดี๋ยวจะถอดใส่แล้วเพื่อนๆโอเค ประกอบเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ อันนี้เมื่อกี้นี้บอกว่าไม่ต้องซื้อ สรุปก็คือซื้อมาไปแล้วเอาขันเข้าพอเพื่อนๆมือบิด ให้ตึงแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เพื่อนๆ โอเค ซื้อมาไว้ขันเข้าเวลาเราเปลี่ยน ถ้ามันไม่ออกเราก็ใช้ประแจ จับแป๊บเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนๆอันนี้ซื้อมาควรจะมีเอาไว้ใช้เวลา ขันเข้า แต่เวลาถอดออกถ้าออกก็ดีไปถ้าไม่ออกก็คือประแจจับแป๊บ ครับ ประแจจับแป๊บออกแน่นอน 1,000,000% เพื่อนๆโอเค ขอให้โชคดีเพื่อนๆในการทำเองนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ต้องบอกว่าสูตรครั้งแรกเพื่อนๆแจ็คพอตรถตัวเองโคตรแน่น เนี่ยดู มุดใต้รถ ไม่ใช่โฟร์วิวเพื่อน แม่แรงขึ้น แล้วก็มุดนะครับ มันก็ลำบากหน่อย แต่อยากทดลองไงเพื่อนๆ โอเคขอบคุณครับ